สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV อีกแล้วนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับวงแหวนเวทไอดอลนะครับซึ่งเป็น skin เกิร์ลกรุ๊ปสุดพิเศษนะฮะ4 skin ด้วยกันนะครับประกอบด้วย skin ของเซซิร่านะครับ ต่อมาก็เป็นคาเฟนี่นะครับ ต่อมาก็เป็นแอนเนตครับผม และสุดท้ายก็คือลิเลียนานะครับซึ่ง skin นี้ผมมีแล้วนะครับซึ่งกิจกรรมวงแหวนเวทเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือการสะสม ไอเทมเพื่อไปแลก skin ต่างๆนะครับหรือไม่เราก็อาจจะโชคดีได้รับ skin เลยนะครับและวงแหวนเวทไอดอลเนี่ยพิเศษกว่า ครั้งก่อนๆนะครับก็คือเราสามารถ login เพื่อรับไมโครโฟนนะครับ ใช้ในการสะสมเพื่อแลก skin ด้วยเช่นกันนะครับโดยตอนนี้เรามีคัมภีร์ขั้นสูงอยู่110ชิ้นนะครับโดยผมยังไม่ได้ไปซื้อที่ร้านค้านะครับตัวนี้นะครับยังไม่ได้ซื้อมาเราจะมาดูกันสิครับว่าคัมภีร์110อันนี้นะครับเราจะได้ไมโครโฟนเท่าไหร่นะครับโดยจำนวนที่เราต้องการวันนี้ก็คือ15ชิ้นนะครับเพื่อแลก skin ที่ผมยังไม่มีนะฮะเราจะไปกันทีละครั้งนะครับเริ่มครั้งแรกครับ เอา อะไรไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> โอเคครับ มันจะแปลกๆโอ้โห ได้เอฟเฟกต์วิ่งครับเปอร์เซ็นต์การออกของดอกซากุระกับไมโครโฟนเนี่ยเท่ากันนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของอิโมจิและเอฟเฟกต์เนี่ยฝั่งของ วงแหวนเวทไอดอลเนี่ยมากกว่าถึง 1% เลยนะครับ โอเคครั้งที่2ครับ เริ่มวาดมั่วแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าจะออกยากกว่านะ ได้มา1อันเลยครับตอนนี้เราต้องการทั้งหมดอีก14อันนะฮะ โอ้โหได้มา2อันครับ ครั้งที่4นะครับ ได้มาอีก1อันครับตอนนี้เราได้มา5อันแล้วนะครับเหลืออีกแค่10อันนะครับกับการหมุนอีก85คัมภีร์นะครับ โอเคเราไปกันต่อเลยนะฮะ โอ้โหรูนมาแล้วครับ เริ่มเกลือละผมขอวาด ไมค์ก่อนเมื่อกี้วาดไม่สำเร็จ ดูเหมือนจะไม่ใช่นะ ปึ๊บไมค์ไหม นั่น อันนี้เหมือนแก้วนะครับไม่ใช่เหมือนไม้ละ ได้อีก1อันครับ แล้วก็จะไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมค่อยออกไปดูอันนี้เริ่มเป็นแก้วเป็นกล่องแล้วครับคาถาไม้นะฮะ โอ้โหได้อีก1อันว่ะ8อันเลยครับ เกือบเอ้า ผมเผลอกดหมุน5ครั้งครับไม่เป็นไร โอเค ผิดโจทย์เฉยอันนี้5ครั้งนะครับ นิ้วเผลอไปโดน โอ้โหบอกแล้วตอนนี้เหลือ35อันนะครับ5ครั้งนี่ไม่ไหวครับสำหรับผมความเชื่อผมยัง อยู่เหมือนเดิมโอเค นะตอนนี้เราได้เกลือมา6อันแล้วนะฮะ ไม่น่ากดเลยกู ได้ไมค์มาอีก1อันครับคาถาแก้วน้ำนี่ใช้ได้ผลนะ ยันแก้วน้ำได้อีก1อัน ว่านหัวใจแล้วกันฮะให้สมกับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหน่อย ได้มาอีก1อันครับต่อไปต้องพิมพ์ว่าไอดอล เขียนถูกไหมเนี่ย ช่างเถอะ โอ้โหกล่องรูนจริงโอ้โหเหลือหมุนอีกครั้งหนึ่งกับไมโครโฟนอีก4อันนะครับอันนี้ได้1อันก็ยังดี โอ้โหได้1อันจริงด้วยครับตอนนี้เหลืออีก3อันเท่านั้นมันต้องออกไปซื้อคัมภีร์ตรงนี้ก่อนนะครับ5ครั้งกับ75คูปองโอเค เราได้คัมภีร์มาแล้วครับ อีก5ครั้งนะครับกับไมโครโฟนอีก3อันเท่านั้น ดูซิว่าเราจะได้เกลือหรือเปล่า โอ้โห ถามจริงเราต้องใช้ยันแก้วน้ำเหมือนเดิมครับ นั่นได้ผลว่ะ ตอนนี้เหลืออีกแค่ไมค์อีกแค่2อันนะฮะ อ้าว ไม่รู้ว่าน่าจะเหลืออีกแค่ครั้งหรือ2ครั้ง ได้มาอีก1อันครับ14อันเลยครับกับการหมุนครั้งสุดท้ายดูซิว่าเราจะได้ไมโครโฟนหรือเปล่านะครับนะยันแก้วน้ำ ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า โอ้โหได้อีก2อันเลยครับวันนี้ถือว่า mission complete นะครับตอนนี้ skin คือเป็นระดับเดียวกันหมดนะครับเซฟิล่านะครับผมมี skin ของ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับในเลเวล1มาละ คาฟินี่ผมได้ skin ของ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับเลเวล60มาแล้วเหลือแต่แอนเนตนะครับเพราะว่าลิเลียนาผมมีแล้วนะครับ ผมจะแลกเป็นแอนเนตแล้วกัน กิจกรรมนี้นะครับสำหรับผมถือว่ากลางๆนะครับถ้าผมรู้สึกว่ามันออกง่ายจริงๆเนี่ยผมคงไม่ต้องซื้อคัมภีร์เพิ่มนะครับ เราใช้ไปทั้งหมด110คัมภีร์แล้วก็อีกเราได้จ่ายเพิ่มอีก75คูปองนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ